ขอ spoil หนังเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ spoil สิ เมื่อฟองน้ำได้เอาข้าวมาให้วันนา วันนาก็กินอาหารเช้า แต่พอวันนากินก็อ้วกออกมา พ่อวันนาจึงถามว่า มันมีอะไรหรือเปล่าฟองน้ำ วันนาตอบปฏิเสธว่าไม่มีอะไร และพ่อวันนาก็ชวนคุยเรื่องอื่น เป็นเรื่องของเชียร์ลีดเดอร์ที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ คนที่เข้ามาคือ ดาว และ เดี๋ยว นางดาว แล้วก็อะไร แพร พี่แพร มาทำให้วันนาเกลียดมากอิจฉาที่มีลูกหมา เพราะวันนาไม่ชอบลูกหมา
ลูกหมาเลยลูกแมว
นั่นลูกแมว เมื่อด่าไปต่อมา เพราะว่าพี่วันนั้นแพ้ขนแมว ซึ่งไม่ค่อยชอบแมว พ่อของวัน ก็หนูว่าเอาแมวมา น้องดาวเถียงกลับ อย่างไม่สบอารมณ์ วันนาจึงโกรธน้องดาวและเอาที่จะเอาแมวไปทิ้ง ตอนวันนากำลังทำการบ้านนั่งทำการบ้านอย่างใจจดใจจ่ออยู่นั่นเอง น้องดาวก็กำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ น้องดาวกำลังเล่นแมวอยู่ แมวตัวนั้นชื่ออะไรแล้ว แพรก็ดีใจ แมวชื่ออะไรอะ
หมูหมิงแมวชื่ออะไร
หมิง และหลังจากที่คุยกัน สีหน้าของพี่แพรก็ดูเหมือนว่าไม่ชอบแมวตัวนี้ แต่ต่อหน้าก็ทำเป็นชอบ
ชื่อเทา
เมื่อฟองน้ำเอาอะไรมาเอามาให้ น่ารักมากๆ เมื่อวันพี่วันขึ้นลงมาจากบันไดในห้อง ก็เห็นแมวก็ทำเป็นไม่สนใจ คุณพ่อเอาแมวมาทำไม
แมวขึ้นโต๊ะ
เรื่องของหนู คุณพ่อ เดี๋ยวนี้นะเข้าออกนอกหน้าไปแล้วจริงๆ วันพูดดีๆนั่งใจเย็นๆก่อน น้องดาวเอาแมวไปเก็บก่อนไป ก็ได้ค่ะ อย่าแมวกำลังน่ารัก คุณพ่อคุณแม่อ้อก็รู้ว่าหนูแพ้ขนแมว ไม่เป็นไรนะน้องเขาอยากเล่นนะไม่แพ้หรอก ดูสิน่ารักจริงๆ
น่ารักจะตาย
คุณพ่อไม่เชื่อหนู คุณวัน วัน ทุกคนเรียกวัน แต่ก็ไม่มีใครไปเรียกบนข้างบนเลย แล้วแต่เล่นแมว วันขึ้นมาด้วยความอารมณ์เสีย แล้วเขียนว่าอะไร
กันว่าจะฆ่าแมวกินแมว
และเขียนไดอารี่ว่าจะกินแมวจะฆ่าแมวจะเอาแมวไปปล่อย และวันต่อมา วันหนูก็รู้ใช่ไหมว่าน้องดาวเขาชอบแมว หนูรู้ค่ะ แต่หนูแพ้ขนแมว ไม่ชอบแมว คุณพ่อคะแมวหายค่ะ อ้าวหายได้ไงอ่ะหนูหาดูแล้วค่ะไม่มีเลย นี่เธอเอาไปไว้ไหนหรือเปล่า
ไม่บอกว่าสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ที่ไม่เห็นปากมั่งเหรอ
นี่สมน้ำหน้าน่ารำคาญแมวหายสมน้ำหน้า เกิดอะไรขึ้นคะคุณดาว
แล้วก็ที่จริงนั่นพี่เพเอาไปเล่นนอกบ้าน
หาไม่เจอจริงๆค่ะแล้วก็เจอจดหมายนี้ในห้องคุณวันเดลี่ หนูเกลียดแมวหนูจะฆ่าแมว วันทำไมเธอเขียนแบบนี้ คุณพ่อคะหนูแค่เขียนระบายอารมณ์มาค่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่นี่ ที่แท้หนูก็เอาแมวไปหนูไม่ได้เอาไป ไอ้น่ารักจัง นี่ ฮะไอ้ควายควาย มองอะไรกันคะไอ้ควายมันทำอะไรผิด ตอนนี้ชื่อควายนะทุกคน เห็นเพื่อนๆหนึ่งครับว่าแมวอย่างไอ้ควายทำให้ทุกคนนั้นต้องเสียใจแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราห้ามเลี้ยงแมวเด็ดขาดนะบ๊ายบาย